ธรรมบรรยาย ในการถวายความรู้พระบวชใหม่ วัดปากน้ำในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพระราชวิสุทธิเวที วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อวานนี้ได้พูดถึง ปลายทางชีวิตของคนเรา หรือว่าจุดหมายปลายทางชีวิตของคนเราก็คือ มรณะหรือมัจจุ หรือภาษาไทยก็คือความตาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาถึง หลักของ ความจริงของชีวิตหรือหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเพื่อ ให้เราทุกคนนั้น เกิดความไม่ประมาท อันนี้คือเป้าหมายเลย ความไม่ประมาทนั้นก็คือการ ดำเนินชีวิต อย่างมีสติอย่างไม่ขาดสติ นะ คนที่ขาดสติดำเนินชีวิตอย่างขาดสติ ดำเนินชีวิตอย่าง ไร้จุดหมายปลายทาง ดำเนินชีวิต แบบไม่สนใจ ศีลธรรม อะไรต่างๆเหล่านี้ นั่นคือลักษณะของคนที่ที่ประมาท คำว่าประมาทหรือไม่ประมาทในภาษาพระเนี่ยอาจจะกินความหมาย กว้างกว่า ภาษาที่เราพูดกัน ความประมาทไม่ประมาทที่เราพูดกันนั้นในภาษาไทยอาจจะกินความแคบ เช่นทำอะไร ที่เกี่ยวข้องกับ ต้องใช้ สมาธิ นะ พอเรา ไม่ใช้สมาธิหรืออะไรก็ ทำด้วยความ ประมาท ขับรถด้วยความประมาท ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ด้วยความประมาทนะผิดพลาดทำให้เกิดการผิดพลาด อันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องเฉพาะส่วนแต่ว่า คำว่าประมาทหรือไม่ประมาทในทางพระศาสนานั้นกินความกว้างมาก นะกินความกว้างมาก เพราะฉะนั้น หลักคำสอนทั้งมวลนั้นจึง ประมวลลงสู่ความ ไม่ประมาท ความไม่ประมาทนั้น ถ้าตามความหมาย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบาย ก็คือการ ความประมาทก็คือการปล่อยใจ ปล่อยใจไปใน กามคุณ นะ ใจมันชอบ รูปเสียงกลิ่นรสอะไรปล่อยใจไปตามรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ปล่อยใจลงไปในการ ประพฤติชั่วทางกายทางวาจาทางใจ นี่คือความประมาท นะใครก็ตามที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่อง กามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการ ทุจริตความประพฤติชั่ว พูดทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว นั่นคือคนประมาทเท่านั้น นะ ส่วนคนไม่ประมาทก็คือคนที่ ไม่ปล่อยใจไปตาม อำนาจของกามคุณห้า ไม่ปล่อยใจให้หมกมุ่นอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส รู้จักควบคุม รู้จัก ระงับยับยั้ง แล้วก็ทำความเพียร มุ่งมั่น มีใจจดจ่อเอาใจใส่ ตั้งมั่นหรือว่าตั้งใจเพื่อจะ สร้างกุศลคุณงามความดีให้เกิดมี นะ คือไม่หมกมุ่นจากกับสิ่งที่ไม่ดีแล้วในขณะเดียวกันก็พยายาม ขวนขวายพยายามตั้งใจพยายามใส่ใจที่จะสร้าง กุศลคุณงามความดีต่างๆนั่นคือลักษณะของคนที่ ไม่ประมาท เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทนั้นจึงถือว่า เป็นเป้าหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประสงค์จะให้เกิดขึ้นแก่คนทั้งหลาย พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ที่จะเป็นเหตุให้ อกุศลกรรมความชั่ว ที่ไม่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้น หรืออกุศลกรรมหรือเป็นเหตุให้อกุศลกรรมความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วเจริญจะเจริญรุ่งเรือง เหมือนความไม่ประมาทเหมือนความประมาทนะภิกษุทั้งหลาย เมื่อ บุคคลใดมีความประมาทเนี่ย บาปอกุศลที่ยังไม่เกิดมันก็เกิดขึ้น กุศลกรรมความดีที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อันนี้คือความประมาทจะเป็นเหตุให้เกิดอกุศลกรรม เป็นเหตุให้เสื่อมจากความดีงามต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ตรัสคู่กันว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นอื่นทำไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่งที่จะเป็นเหตุให้กุศลธรรมความดีที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น และ อกุศลกรรมความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเหมือนความไม่ประมาทณภิกษุทั้งหลาย หมายความว่าคนที่มีความไม่ประมาทนั้น กุศลความกุศลความดีที่ยังไม่เกิดมันก็เกิดขึ้น อกุศลกรรมความชั่วที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้นความประมาทจึงเป็นมูลของความเป็นต้นเหตุของความเสื่อมของความวิบัติทั้งหลาย ความไม่ประมาทเป็นต้นเหตุของสมบัติหรือความสำเร็จของความสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย เราจะได้ยินพุทธภาษิตที่เรา ที่พระยกมาประจำก็คือว่า อัปปมาโทอัปปมาโทอมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายหรือเป็นทางอมตะคือพระนิพพานปมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย นะ ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายเนี่ยโดยสูงสุดก็คือ อมตะคือพระนิพพาน โดยต่ำสุดก็โดยความหมายเบื้องต่ำก็คือ เป็นทางที่เราประสบความอมตะคือสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลาย หรืออย่างหรือสมบัติต่างๆที่เราเราประสงค์ในปัจจุบัน ที่เราประสงค์ จะเป็นสมบัติในปัจจุบันก็ตามสมบัติในอนาคตก็ตาม นะสมบัติในปัจจุบันที่เราเรียกว่าทิฏฐธรรมิกประโยชน์หรือว่าประโยชน์ประโยชน์ในอนาคตสัมปรายิกตประโยชน์หรือประโยชน์อย่างยิ่งสูงสุดก็คือพระนิพพานที่เรียกว่าปรมัตถประโยชน์ก็ตาม ต้องอาศัย ความไม่ประมาทนะอมตังปะทังเป็นเครื่องถึงอมตะนี่แหละคำว่าอมตะก็คือ ปรินิพพานความหมายสูงสุดคือปรินิพพาน ก็คือประประประโยชน์อย่างยิ่ง ความหมายถัดลงมาก็คือประโยชน์ในปัจจุบันและอนาคต แต่ปมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นทางแห่งความตายความตายคือความเสื่อมเสื่อมความวิบัติทั้งหลายเนี่ยความประมาทนั้นเป็นต้นเหตุทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหลักคำสอนทั้งมวลนั้นมุ่งไปสู่ การ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาททั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการระลึกถึงความตายนั้นจึงเป็น เหตุอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้เราเกิดความสังเวชสลดใจ นะ คนเราถ้าคิดว่าตัวเราเนี่ย มันจะอยู่มีชีวิตอยู่ยาวนานเนี่ย ใจมันก็จะมีความ มีแต่ความสนุกสนาน ใช่ไหม เออมีความสนุกสนานไม่นึกถึงบางครั้งบางครั้งไม่นึกถึงคนอื่นอ่ะ นึกถึงแต่ตัวเอง เออทำอย่างไรที่ตัวเองจะมีความมีความสุขตัวเองจะมีความเพลิดเพลินตัวเองจะมีจะมีความพรั่งพร้อมด้วยสิ่งต่างๆไม่นึกถึงคนอื่น นะเพราะคิดว่า หาความสุข แต่ถ้าเราคิดว่า ชีวิตเราเนี่ยมันจะอยู่ไม่นาน ใจมันจะเริ่มหดเหี่ยวใจมันจะเริ่มท้อแท้ บางคนเนี่ยหดเหี่ยวท้อแท้หดหู่ ชีวิตจะอยู่ไปทำไมอะไรต่างๆแต่ความหดหู่ความท้อแท้ ให้ท่านทั้งหลายกำหนดนะ ไม่ใช่เป้าหมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรานึกถึง ความแก่ความเจ็บความตายนะไม่ใช่เป้าหมายเลย นะ พระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่า คนเราเวลานึกถึงเรื่องของความตายเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกอย่างไร นะ เอาตัวเราเป็นตัวตั้งก็ได้ เวลาเรานึกถึงความตายเนี่ย มันจะเกิดอารมณ์หลายๆอย่าง หนึ่ง อารมณ์อะไรกลัว นะเกิดความกลัว หรือบางคนก็เกิดความ เศร้าโศกเสียใจ หรือบางคนนั้น หักมุมไปเกิดความดีใจ เอ๊ะมันมีด้วยนะนึกถึงความตายเกิดความดีใจ ที่ว่าเกิดความกลัวเพราะนึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นกับ กับตัวเรา นะ เป็นมะเร็งนะ ไม่กี่วันก็ตายนะ รู้สึกยังไง โอ้โหมันหดหู่มันท้อแท้ นะ หรือเป็นโรคร้าย ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆเราก็จะเห็น โอ้โหเห็นลมตายกันเป็นเบือ ทางยุโรปทางอเมริกาตายกันมากมาย เมืองไทยเราสามารถที่จะ ควบคุมได้ในปีแรก แค่คนติดก็ไม่ถึง ห้าพัน แล้ว นะ เฉพาะคนติดนะคนตายไม่ต้องพูดกันคนตายแค่หลักหลักร้อยแค่นั้นเองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่พอปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นมาระบาดใหม่ พอเข้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ไม่ต้องไปนับกันแล้ว ทั้งคนตายทั้งคน ป่วยนี่ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นะ มากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเกิดความวิตกกังวลกลัวทางนั้นโดยเฉพาะ ในปีแรกหกสามเนี่ย คนติดน้อยก็จริงแต่ว่าคนประสาทกินเนี่ยเยอะ เพราะมันกลัว นะในช่วงที่ไม่มีวัคซีนเนี่ย มันกลัวหวาดกลัวทุกสิ่งทุกประการบางครั้งก็ บางคนก็เขียนเสือให้วัวกลัวนะก็เป็นภาพเห็นแต่ภาพ ของอเมริกาเห็นแต่ภาพของอิตาลีของยุโรปอะไรต่างๆน่ากลัว เพราะฉะนั้นนึกถึงความตายมันหวาดกลัว นะ นี่คือนึกถึงความตายของตัวเรา นึกถึงความตายที่ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจคืออะไรก็คือความ ความตายของคนที่ใกล้ชิดกับเรา คนที่เป็นพ่อเป็นแม่คนที่เป็น พี่เป็นน้องหรือคนรักของเราเอ๊ะถ้าสูญเสียบุคคลเหล่านี้ไปเนี่ย นึกถึงแล้วก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจหรือแม้แต่คนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วที่เกี่ยวข้องกับเราพอนึกถึงก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ อันนี้เป็นอารมณ์ปกติของคนเราโดยทั่วไปก็คือเกิดความเศร้าโศกเสียใจ นะเวลานึกถึงความตายของของคนที่เรารัก วันหนึ่งนึกถึงโอ้ถ้าพ่อแม่จะตายไปโอ้เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มี คนที่เรารักอยู่ เสียใจ นะเกิดเสียความเกิดความเสียใจเกิดความหวาดวิตกอะไรต่างๆหรือบางคนเนี่ยมันก็ซาดิสขึ้นกว่านั้นก็คือว่านึกถึงความตายแล้วดีใจ ก็คือนึกถึงความตายของคนที่เราไม่ชอบ ศัตรู ไอ้นี่ตายได้ดีพอตายโอ้โหดีอกดีใจความดีใจก็ตามความเสียใจก็ตามเนี่ย ความหวาดวิตกกังวลต่างๆก็ตามมันเป็นกิเลสเท่านั้น นะ ความหดหู่ความท้อแท้อะไรต่างๆเนี่ยมันกิเลสนะ มันกิเลสอย่างกลางเป็นพวกนิวรณ์ที่มากลุ่มลุมให้ใจเราเนี่ยมันมีความ มีความทุกข์ ทำให้ใจของเรามันเน่าเสีย ไม่มีความสุข นะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ให้เรานึกถึงความตายนึกถึงความแก่ความเจ็บหรือความตายต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญเพื่อให้เกิดความไม่ประมาท ที่ว่าไม่ประมาทก็คือว่า ให้เกิดความ สังเวชให้เกิดสังเวคธรรม นะ คำว่าสังเวชเนี่ยอย่างว่าสังสังเวชวิทยารามอะไรเนี่ย คำว่าสังเวชไม่ใช่หดไม่ใช่หดหู่ไม่ใช่ท้อแท้ อะไรต่าง สังเวชก็คือ ก่อให้เกิดความ ได้สติเกิดปัญญากระตุ้นเตือนเราเนี่ยให้รู้ให้รู้สิ่งที่เราควรจะทำ นะ เราเคยได้ยินว่า สังเวชนียสถาน นะเคยได้ยินใช่ไหม สังเวชนียสถานคือสถานที่อันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช นะ เป็นที่ตั้ง แห่งการให้เตือนสติเรา ให้เราระลึกรู้ ก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่ประสูติ สถานที่ ตรัสรู้ สถานที่แสดงปฐมเทศนาและก็สถานที่ปรินิพพาน นะสี่อย่าง เราเรียกว่าเป็นสังเวชนียสถานที่อินเดีย ใครก็ตามที่ไปสังเวชนียสถานนั้นด้วยใจด้วยศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์นั้น พระพุทธองค์ตรัสพระพุทธองค์ตรัสบอกว่าจะไม่ไปสู่ทุคติ นะเพราะไปสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้าก็ตามก็จะทำให้เราได้แง่คิด เออ ประสบคนที่คนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย เออคนธรรมดาแต่สามารถเป็น พระบรมศาสดา ของ ชาวโลกได้ เป็นสัทธาเทวมนุสสานังพระบรมศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็น พระบรมกนะพระพระโลกนาถก็คือผู้เป็นที่พึ่งของชาวโลกได้ คนธรรมดา นะไปสถานที่ตรัสรู้ก็ ทำให้เราพิจารณาเห็นว่าคนธรรมดานี่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้หลุดพ้น จาก กิเลสต่างๆได้ นะหรือสถานที่แสดงปฐมเทศนา หรือสถานที่ปรินิพพานแสดงถึงความตายคนเราตายทุกคน ไม่มีใครสามารถที่จะหนีได้ นี่คำว่าสังสังสังเวคะ ไม่ใช่หดหู่ท้อแท้สังเวคะเป็นเป็นกุศลธรรม นะ ไม่ใช่อกุศลธรรม แต่ความหดหู่ความท้อแท้เนี่ย ถีนมิทะพวกเนี้ย มันเป็นกิเลส นะ กิเลสที่อาจจะไม่ได้มาทำร้ายคนอื่นแต่ทำร้ายตัวเราเอง อยู่ในใจเราเนี่ย คน คนที่เอาแต่คิดร้ายคนอื่นคนที่เอาแต่คิดท้อแท้หดหู่ท้อแท้ชีวิตจะเดินไปทางไหนอะไรต่างๆอะไรเนี่ย นะกลายเป็นโรคซึมเศร้าบางคนมีบางคนมีเงินมีทองมียศมีตำแหน่ง ตกอยู่ภายใต้อำนาจของ ของกิเลสพวกนี้นะทำให้ชีวิตไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นการระลึกถึงความตายระลึกถึงความแก่ความเจ็บอะไรต่างๆนั้น สิ่งสำคัญก็คือเพื่อให้เรากระตุ้นเตือนให้เราว่า ชีวิตเราไม่แน่นอนนะ มันมีอะไรแน่นอนนะ พระพุทธองค์จึงสอนว่า อัจเชวะกิจมาตปัง ความเพียรเนี่ย ต้องรีบทำเสียในวันนี้โกชัญญามรณังสุเว ใครเล่าจะรู้ว่าความตาย อาจจะมาเยือนเราในวันพรุ่งนี้ก็ได้ มันไม่แน่ ถ้าเราคิดว่า ชีวิตของเราเนี่ยเราจะอยู่เป็นวันสุดท้ายเนี่ย เราจะทำอะไร นะเออ ส่วนมากเราก็อยู่เราอยู่อีกยาวนาน แต่ถ้าเราคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายชีวิตของเรา เราก็จะเปลี่ยนมุมมอง คนที่มีจิตสำนึกมีมโนธรรมก็จะเปลี่ยนมุมมองว่า ชีวิตที่เหลือเราจะสร้างแต่คุณงามความดีบุญกุศล จะให้อะไรกับคนที่ เรารักคนที่เกี่ยวข้องกับเรา แต่คนที่ไม่มีมโนธรรมไม่มีจิตสำนึกก็อาจจะคิดว่าอ่ะมันจะวันสุดท้ายก็หาความสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าคน มีเชื้อดีอยู่ในจิตใจมันก็จะมองแต่สิ่งที่ดีงาม นะ เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสถามพระเจ้าปเสนทิโกศล ถ้ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่พระองค์ทรง เชื่อถือไว้ใจได้เนี่ยมาจากทิศทั้งสี่ แล้วมากราบทูลว่าขณะนี้ ภูเขาศิลาเนี่ย มันกำลังกลิ้ง ฆ่าสัตว์ทับสัตว์มาทั่ว ทุกทิศทั้งสี่ทิศ พระองค์เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะรอดจาก ความตายแน่นอนเนี่ย เนี่ยยังไงก็ต้องตายเนี่ย ถ้ามีคน มาบอกว่าอย่างนี้พระองค์จะทำยังไง พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถีท่านพระองค์ก็ก็ก็กราบทูลว่า ไม่มีอะไรที่จะทำในความเป็นมนุษย์ซึ่งหาได้ยาก นอกจาก การสร้างบุญกุศลการสร้าง คุณงามความดีการประพฤติธรรม นะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็น สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งของเราในสัมปรายภพภายภาคหน้า นะ พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าปุญญานิ ปรโลกสมิงปฏิฐาหนติปานินังบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกเบื้องหน้า เพราะฉะนั้น การนึกถึง ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเพื่อนำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง นะ ก็ นำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ ได้เกิดความคิด เราเข้ามานี้ มีโอกาสเข้ามาบวชในพระศาสนาจะจะจำพรรษาก็ตามไม่จำพรรษาก็ตาม จะศึกษาลาเพศไป สิ่งสำคัญก็คือมองชีวิตของคนเราว่า เราทุกคนนั้น มีเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางกลางแล้วก็มีแตกสลายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นอย่ามัวเมาอย่าประมาท คนเดินทางชีวิตผิดพลาดเพราะอะไรเพราะมัวเมา เมาในชีวิตนี่แหละคิดว่าตัวเองจะไม่ตาย นะคิดว่าตัวเองจะไม่แก่แต่แท้ที่จริงเราทุกคนก็ หนีความแก่หนีความเจ็บหนีความตายไม่ได้ เพราะฉะนั้น ต้อง อย่าประมาท ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน วันและคืนก่อนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ เราทำวันนี้ดีสุดก็คือเราไม่ประมาทนะครับเอา ขอถวายเพียงแค่นี้ครับ